เชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสองสโมสรที่จ่ายเงินค่าจ้างมหาศาลให้กับนักเตะที่เจ็บมากกว่าใครในฤดูกาลนี้เลยนะครับ อาการบาดเจ็บของนักฟุตบอลเนี่ยถือเป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะในฟุตบอลยุคปัจจุบันที่เกมการแข่งขันเนี่ยอัดแน่นไม่เว้นแต่ละสัปดาห์เลยครับไหนจะมีบอลถ้วยในประเทศ ไหนจะบอลยุโรปอีกในพวกทีมใหญ่ๆนะครับแล้วก็ยังมีเกมทีมชาติอีก วันนี้เราจะมาพูดถึงความเสียหายของสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ต้องเจอกับอาการบาดเจ็บของนักเตะจนต้องมานั่งจ่ายเงินค่าเหนื่อยไปแบบฟรีๆนะครับทางผู้เชี่ยวชาญของ โอ แอล บี จี เนี่ยมีการรวบรวมบิลค่าจ้างของนักเตะที่เจ็บในฤดูกาลนี้ ซึ่งหลังจากวิเคราะห์แล้วเนี่ยเชลซีคือทีมที่เสียหายจากเรื่องนี้มากกว่าใคร โดยรายงานเนี่ยระบุว่านักเตะบาดเจ็บของเชลซีมีมากถึง สิบหก คนนะครับรวมระยะเวลาที่หายหน้าไปมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย วันเลยทีเดียว ก็มีพวกดาราดังอย่างริสเจมส์คริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู แล้วก็เบนชีเวลที่พักนานกว่าใครเพื่อนนะครับ สรุปแล้วเนี่ยเชลซีต้องจ่ายค่าจ้างกับนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานเป็นเงินสูงถึงเกือบ ยี่สิบแปด ล้านปอนด์เลยครับ รั้งอยู่ในอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีก ส่วนอันดับที่สองเนี่ยก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มีนักเตะเจ็บเพียบเช่นกันนะครับ ทั้งลิซันโดมาร์ติเนส กาเซมิโร่ ราฟาเอล วาราน แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ลุคชอ แล้วก็รัสมุส ฮอยลุน กับค่าใช้จ่ายเกือบ ยี่สิบ ล้านปอนด์ครับ นักเตะที่หายหน้าไปรวม สิบเจ็ด คนนะครับ เป็นเวลา หนึ่งพัน กับอีก แปดสิบสอง วัน อันดับที่สามก็คือ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เจอกับนักเตะบาดเจ็บไป เก้า คนนะครับ ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยค่าเหนื่อยมหาศาล โดยเฉพาะเควินเดอบรอยน์นะครับที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาเนี่ยสัปดาห์ละ สี่แสน ปอนด์เลยนะครับ แล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์ที่ยังเจ็บอยู่เนี่ยรับค่าเหนื่อยที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ในภาพรวมเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ อันเนี้ยระยะเวลาเพียง สามร้อยห้าสิบเจ็ด วันเท่านั้น อันดับที่สี่เป็นสเปอร์ครับ มีนักเตะเจ็บถึง สิบเก้า คนครับ มากที่สุดในลีกเลย หายหน้าไปรวม หนึ่งพันหกสิบ วัน รวมเป็นเงินกว่า สิบเอ็ด ล้านปอนด์ครับ กับนักเตะอย่างเจมส์ แมดดิสัน คริสเตียน โรเมโร แล้วก็มิกกี้ ฟันเดอร์เฟน อันดับที่ห้าก็คือเศรษฐีหน้าใหม่อย่างนิวคาสเซิลนั่นเองครับ ที่ชัดๆก็มีนิกโป๊ป โชลินตัน แล้วก็โจวีล็อกครับ สรุปนักเตะบาดเจ็บ สิบเจ็ด คน กับค่าใช้จ่ายที่ สิบจุดสาม ล้านปอนด์ อันดับที่หกก็คืออาร์เซนอลนะครับ มีนักเตะเจ็บ สิบ คน รวมระยะเวลาหายหน้าไปเนี่ย ห้าร้อยสี่ วัน มีค่าใช้จ่ายที่เกือบๆ สิบ ล้านปอนด์ก็มีนักเตะอย่างกาเบรียล เชซุส แล้วก็อเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก รวมถึงโทมัส ปาเต อันดับที่เจ็ดคือทีมจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลนะครับ นักเตะเจ็บ สิบเอ็ด คน รวมเวลา ห้าร้อยเก้าสิบ วัน มีค่าใช้จ่ายที่เกือบๆ แปด ล้านปอนด์ ส่วนอันดับที่แปดก็คือแอสตันวิลล่าที่ปีนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม มีผู้เล่นบาดเจ็บรวม สี่ คนนะครับ ใช้เวลารวม สี่ร้อยหกสิบห้า วัน กับค่าใช้จ่ายที่ หกจุดสาม ล้านปอนด์อันดับที่เก้าคือฟูลแลมนะครับ มีนักเตะเจ็บรวม สิบหก คน ค่าใช้จ่าย สี่จุดสาม ล้านปอนด์ กับเวลาที่หายไป ห้าร้อยแปดสิบห้า วัน อันดับที่สิบ เบรนท์ฟอร์ด นักเตะเจ็บ เก้า คน หายหน้าไป เก้าร้อยหก วันนะครับ กับเงิน สามจุดหก ล้านปอนด์ ที่สิบเอ็ด คริสตัลพาเลซนะครับ มีนักเตะเจ็บ ห้า คน รวม สี่ร้อยยี่สิบห้า วัน เป็นเงิน สามจุดห้า ล้านปอนด์ อันดับที่สิบสอง เอเวอร์ตัน มี แปด คนนะครับ รวมเวลา สอง ร้อยเจ็ดสิบสาม วัน เป็นเงิน สามจุดสี่ ล้านปอนด์ไบรตันอันดับที่ สิบสาม มีนักเตะเจ็บ สิบ คน รวมเวลา สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม วันเป็นเงิน สามจุดสาม ล้านปอนด์ อันดับที่ สิบสี่ เวสต์แฮมเจ็บ สี่ คนกินเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบ วัน เป็นเงิน สองจุดสอง ล้านปอนด์ อันดับที่ สิบห้า ฟอเรสต์ครับ มีแข้งเจ็บ สี่ คนรวม สองร้อยแปดสิบสาม วัน เป็นเงิน หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ ที่ สิบหก บอร์นมัธมีแข้งเจ็บ ห้า คนนะครับ หายไป สองร้อยแปดสิบสาม วัน เป็นเงิน หนึ่งจุดสาม ล้านปอนด์ อันดับ สิบเจ็ด เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หก คนนะครับ รวมเวลา สามร้อยหกสิบเก้า วัน เป็นเงิน หนึ่ง ล้านปอนด์ ที่ สิบแปด เบอร์ลี่เจ็บ ห้า คนรวม สองร้อยสิบสี่ วัน เป็นเงิน เจ็ดแสน ปอนด์ อันดับ สิบเก้า วูฟ เจ็บ สี่ คนรวมเวลา หนึ่งร้อยสิบสอง วัน เป็นเงิน ห้าแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ แล้วก็ทีมที่เสียหายน้อยที่สุดก็คือลูตันครับ มีนักเตะเจ็บ สาม คนเท่านั้น หายไปรวม หนึ่งร้อยหกสิบ วัน เสียหายที่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์นั่นเองนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ